ถงแหม
ก็ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขนะครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวครับ เบ้าจาสายธงนะครับพาพี่น้องไป หาอยู่หากิน แบบลูกอีสานนะครับว่าจะพากันไปก้นปูครับกับเบ้าล่านะครับ มื้อนี้ก็ เดี๋ยวพาไปก้นปูอยู่ทงครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศก็อยู่ห้วยอยู่หนองครับ อันนี้ออกมาทงน้าเลยครับนี่อันนี้เป็นหนองห้วยครับว่าเป็นหนองครับห้วย แต่ว่าอยู่ไกลจากหมู่บ้านประมาณ หาโลไปแล้วครับแต่ผมมาอยู่น้านะครับ แต่จะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันนะครับ มื่อนี้ครับ เวลามาแล้วครับ ไปครับบายเอา ไปใส่ละเอาไปไว้ลบ เอาแล้วครับตอนนี้ก็มาถึงพื้นที่แล้วนะครับ ซาเลี้ยงคู่ใจนะครับเบา ลูกติดนะครับ อยู่กลางดงกลางดอยอยู่กลางป่าไปครับหาอยู่หากินกันไปครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตามกันเลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวอุปกรณ์ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ ห้ามขาดคือเสียม อ่าครับ เสียม คู่ใจครับเสียวมือขุดไปเลยครับเออมันเป็นเล็บเออ แมวดิครับเออ ครับน้ำก็ต้องมีครับ คุครับ ไปกันครับผม หาหูปูกันมาเนี่ย เป็นเลยเพราะว่า ปูได้ตัวนี้โลละร้อยนะครับ อ่าแถวแถวไอ้บ้านนะครับ แต่ว่าจะว่าจะขึ้นราคาอยู่ครับตอนนี้ก็ ไอ้ ให้มันหายากกว่านี้จังหน่อยกันจากสองสามหมื่นแล้วตัวมีนี่ก็คือ ย่างกี่ไรโลร้อยยี่สิบครับถ้าสูงสุดก็ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวจะหาไปพร้อมกันครับ นี่มากับทีมงานครับ อ่า มากับเบาลาครับ เบาลากับเบาจ่านะครับ ครับ เดี๋ยวมีเบาด่วนมาอีกทีนึงครับเอาไป ไม่ เดี๋ยวเมื่อวานคุณจะเสร็จเมื่อวานคุณจะไหน
อะไร
เมื่อวานคุณจะไหน
น้ำไปคุณเดี๋ยวเอาหนีมันมันมันยังไปคุณไง
มีบ่ หายแต่ก็มันเปิดแบบยิ่งขึ้นเยอะเลยเด้
แม่น ยังไงมัน
อืม
มันมีอยู่แต่ว่ากูหน่อย
หาเบิ่ง
ต้องยิงแล้วนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพอหูจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้จะได้หลายปานใดนะครับ ยอดครับ พี่น้องพอแล้วนั่น บ่เป็นหูแง่เลยครับนี่ครับนี่
หูใหญ่ดิพี่
ไง
อืมเดี๋ยวเราเปิดหาเท่านี้ก่อน
ไอ้ครับดีละได้แล้วครับมูนี่ เดี๋ยวผมขอขุดเลยครับวันนี้ครับเด้อโอ้ย เนี่ยมานี่
โอ้เร็วมั้ง
ลูกอีสานบ้านเฮาครับ อายุหากินครับ เออ สุดต้องฝ่าที่แดงครับพ้นครับเอาแสงใดมีความสุขสำหรับเฮาก็หาไปครับพี่น้อง ได้กบไปมาเด้อ เออกบไงครับ มีกบไงขึ้นดี อ่า โอ้ ก็เป็นหูหน่อยวะ หูหน่อยหลายหูใหญ่หน่อย เลิกคนไหนเนาะ
บ่เลิกดอก
สินค้าตรงดีนะครับห้ามมีรอยตำหนินะครับเด้ออ่า ดองแตกก็ได้ อืม
หาย
อืม ต้อง ยังมันก่อนโอ้โอ้ยพอเลิกวันนี้ตัวนี้ไหม
บ่เลิกบ่เลิก
นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปครับ เพราะไม่หอดสีเดียนมาสีเดียนกันนี้ตัวนี้ไหม
เดี๋ยวคุมอยู่เลย
อืมนี่ครับ นี่ปูแล้วครับ มือตัวนี้ มาแล้วครับ โอ้ปูผูปูเมียเนาะ นี่ปูผูครับ ได้แล้วครับนี่แหละบ้านเฮาครับ โอ้
บ้านเฮาคือบ้านเฮาแม่นบ่
บ้านเฮาคือบ้านเฮาครับ ไปหาไปบ้านอื่นแล้วครับ นี่ครับ เก็บใส่ ไอ้นี่ครับประตูครับ ครับวิธีจับปูกับใส่ถุงมือนะครับมันหนีบห้องกับสบายนิดนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวพวกยานไปเลยโอเคครับเดี๋ยว ถามเบิ่งว่าผลงานมือนี้ได้ไหมครับพี่น้องอ่ะตอนนี้ขอขุดปูก่อน ครับผม เอาละครับ พี่น้องหลังจากที่ต่อสู้กันมา ประมาณ แต่หาโมงเช้านะครับจนวันนี้บ่ายสามสี่โมงแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันครับระวัง ว่าแต่ว่าก้นยากขนาดครับหน้าเลี้ยงครับ <laughs> ครับเบิ่งว่านี่ครับก้นมากครับมากับ อ่าเบาล้าครับเบาลูกติดด้วยกัน นี่ครับ อันนี้ของเบาจ่านะครับขุดแบบแปดแสนเลยครับนี่ครับ ปูมันถึกซับเลยครับ อันนี้ของ เบาล้าครับนี่ครับตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ปูปูนาครับนี่ครับคนนี่แหละบ้านนอกบ้านนาเขากันที่แหละครับ ผมไปอ้อมทั้งคนอ่ะผมจะไปอ้อมเด้อเพิ่นจะไปเอาไปขายมั้งครับ เพราะได้คาแห้งครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็จะพากันกลับครับบัดนี้ครับผม
ครับผม
อ่าลาพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
อ่าครับอ่ะผมก็
โอ้มี
พี่น้อง ไม่เอเลี่ยครับ <laughs> สูไปครับเออหาอยู่หากินเดี๋ยวมื้อแรงไม่ผัดสอง <laughs> เดี๋ยวหากินนกกินหนูกินปลากันไปครับอยู่กับเอ่อเอ่อ เบาเบาข้างโคกเบาลูกอีสานครับ โอเคครับบรรยากาศพี่น้องเมืองน้ำโอ้ครับ มันนี่แหละบ้านไหนกะบ้านเฮาสมานเฮาก็ว่าเขาว่าเลยครับ ไปไหนเป็นบ้านเพิ่นโอเคครับ เห็นไหมครับผมสามมื้อนี้ก็ เบาจ่าเบาล้าลาพี่น้องไปก่อน ครับ